อย่าลืมใช้ชีวิตของตัวเองด้วย จริงๆอ่ะมันเข้าใจง่ายนะ ว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้ เพราะในสถานการณ์ที่เราต้องดูแลผู้ป่วยผู้สูงวัยผู้พิการจริงๆอ่ะหน้างานมัน มีอะไรต้องทำเยอะไปหมดจริงๆเนาะอย่างที่เราเคยคุยกันใน EP ก่อนๆ เงินทองกิจวัตรประจำวันการดูแลปัญหาที่เข้ามาสุขภาพที่อาจจะลุกลามไม่ดีขึ้นหรืออะไรก็ตามแต่การรับมือกับความคาดหวังกดดัน การจะดูแลตัวเองมันเลยถูกจัด priority ให้อยู่ลำดับท้ายๆโดยไม่รู้ตัว โดยที่จริงๆเราก็คงไม่ได้เจตนาหรอก แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาเร่งด่วนที่เราต้องแก้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือว่า ถ้าเราไม่เติมเชื้อเพลิงให้ตัวเองเลย ไม่ดูแลใจตัวเองบ้างนะ เราเป็นรถที่ยางฟีบ ลมยางไม่ดี ไม่มีน้ำมัน เราก็ขับต่อไปไม่ได้ พอเราขับเคลื่อนไปได้ไม่ดีโอกาสที่เราจะไปดูแลคนอื่นให้ดี มันก็ยากขึ้นไปอีก คุณแน่ใจได้ยังไงว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวเองเลย ไม่ได้ดูแลความรู้สึกข้างในหัวใจ ไม่ได้รู้ทันตัวเองเลย พอมันเก็บกดเข้า พอมันเครียดเข้า คุณรู้ได้ยังไงว่า คุณจะสามารถแบบเก็บกริบได้ 100% แล้วมันไม่ไปไหลไปกระทบสู่คนที่คุณดูแล โอกาสตรงนั้นมันยากมาก มันจะต้องไหลออกไปบ้าง ไม่มากก็น้อยอยู่แล้ว